สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ หรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลรุ่นฉลองวัดพระธาตุมหาชัยปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับ จัดสร้างขึ้น เนื่องในวาระยกยอดฉัตรทองคำนะครับผมซึ่ง ในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับผมดำเนินมา ยกยอดฉัตรทองคำที่วัดธาตุมหาชัยอำเภอปาปากจังหวัดนครพนมนะครับผมเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลของหลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโยนะครับผมรุ่นนี้เป็น ที่ระลึก ที่แสดงถึงความเป็นมงคลนะครับผมของ อำเภอปาปากจังหวัดนครพนมเป็นอย่างมากนะครับนี่ฮะเนื้อหามวลสารต่างๆนะครับจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ ก็เป็นที่ระลึกวัตถุมงคลของหลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโยวัดมหาชัยอำเภอปาปากจังหวัด นครพนมนะครับผมเนื้อหามวลสารก็จะเป็นเนื้อผงพุทธคุณผสมชานหมากแล้วก็ เกศาของหลวงปู่นะครับ หลายๆองค์นะครับพอผ่านกาลเวลาไปก็จะมีคราบสีขาวๆมาเกาะจับนะครับนี่ฮะ บางองค์ก็จะมีพระธาตุเสด็จด้วยนะครับตรงกลางนี้เป็นสาธิสลักษณ์ของหลวงปู่คำพันธ์ใน ลักษณะหน้าตรงครึ่งองค์นะครับผม ประดับด้วย ลายกนกนะครับผมขนาดความกว้างนี่อยู่ที่สองเซนติเมตรนะครับแล้วความสูงอยู่ที่ สองจุดห้า เซนนะครับ นี่ฮะ ด้านหลังก็จะเป็นรูป พระธาตุมหาชัยนะครับอันนี้ก็อาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับผม ตรงนี้เขียนเป็นตัวหนังสือนะครับผมอ่านว่าฉลองพระธาตุมหาชัยสามสิบเก้านะครับอีกด้านหนึ่งก็เขียนวัดพระธาตุมหาชัย จังหวัดนครพนมนะครับนี่ฮะ อาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่แต่ว่า องค์ที่นำมาให้เพื่อนพี่ๆชมนี่ฮะมวลสาร เข้มข้นนะครับ ก็จะเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับแล้วก็ สีดำๆนี่ฮะเป็นเกศาของหลวงปู่นะครับผมทำการ บดเป็นผงละเอียดนะครับแล้วก็ มีส่วนของชานหมากของหลวงปู่ด้วยนะครับนี่ฮะ ตรง กลางนะครับผมก็มีซีรีส์ประทับ run number ไว้นะครับผมองค์ที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมนี้อยู่ในลำดับหนึ่งร้อยแปดนะครับนี่ฮะ เป็นตัวเลขภาษาไทยนะครับผมกดไว้หนึ่งศูนย์แปดนะครับ นี่ฮะก็จะ เป็นที่ระลึกวัตถุมงคลที่ สร้างอย่างเป็นทางการที่สุดนะครับผมแล้วก็อย่างที่กราบเรียนไปแล้วในตอนต้นนะครับผมเป็นที่ระลึกของความภาคภูมิใจของ ชาว บ้านปาปากอำเภอปาปากจังหวัดนครพนมเป็นอย่างมากนะครับผมเพราะว่า ในหลวงเสด็จ พระราชดำเนินยกยอดฉัตรด้วยพระองค์เองนะครับนี่ฮะ ก็นำมาเผยแพร่ให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมเป็นอีกที่ระลึกวัตถุมงคลหนึ่งถือว่าเป็น วาระการจัดสร้างที่ สำคัญนะครับผมไม่ใช่ การจัดสร้างที่ ตามวาระงานสำคัญต่างๆนะครับผมอันนี้อยู่ในพระราชพิธีนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับถ้ามี ความคิดเห็นนะครับผมหรือข้อมูลเพิ่มเติมอีกนะครับ ก็สามารถที่จะ ลงเป็นการศึกษาร่วมกันไว้ ใต้ คลิปนี้นะครับผมลงเป็นคอมเมนต์เพิ่มเติมได้นะครับผมเพื่อที่จะ ประกอบ เป็นการศึกษาร่วมกันนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับยุติไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ